คือ เดี๋ยวก่อนนะครับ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  คือปกตินะครับ เวลาไปออกเวลาไปร้องเพลงที่ไหนนะฮะ
ครับ
พี่ชายคนนี้เขาจะปล่อยมุกเสี่ยวตลอดแต่ว่าวันนี้มันแปลกมากครับเขาไม่ปล่อยเลยสักมุกครับพี่ฮันครับ
เออ ทำไมไม่ปล่อยอ่ะพี่
ผมสงสัยครับโอเคสงสัยครับ
ลงมานี่ลงมานี่เลยลงมานี่เลย
โอเคทำไมวันนี้พี่ไม่ปล่อยมุกเสี่ยวครับพี่
คือจริงๆจริงๆก็ลนๆอยู่เหมือนกันนะครับ เออ
เป็นไรพี่ตื่นเต้นเหรอลนลนอะไร
เปล่าจริงๆผมก็ลนๆครับวันนี้รนทุกครั้งรักทุกคนเลยจ้า
ลงทุกครั้งรักทุกคน
เมื่อวานเล่นไปแล้วนี่หว่า
โอ้พี่มุกเนี้ยมุกนี้มันแรงมากนะพี่แรงมากมุกเนี้ย มุกนี้แรงมากเลยอ่ะ
แรงอะไรอ่ะ
แรงอะไรดีล่ะพี่
แรงไม่เปลี่ยนแปลงรักไม่เปลี่ยนแปลง โอเค
โอเค
เอาเป็นว่าเรามาสนุกด้วยกันต่อดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมเสียงดังๆหนึ่งทีแล้วไปเลย อ่ะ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 
เฮ้
เออ มามามา เย่เย่
ร้องได้ใช่ไหมจ๊ะ
อารมณ์แบบบัดนี้ ครับ หัวใจฉันแข็งละลายละลายละลาย ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ สวยเข้าตาฉันจนจับใจ โว้ จะยังมากไปไหม จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย มามามา อ้าวซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันบอกให้เพลอตัว จะเฉยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไม่สน จะดันใจ ว่า เนื้อบันนา เรื่องโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอรีบกดดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
สุดยอดมากครับ
เธอรอจนบัดนั้น เธอมัวละลาละลอนออกช้าเล่นสวยเข้าตาจะจนห้ามใจ โอ้สวยเกิน จะมันมากไปไหม ฉันขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรร ยายสวยเกินบรรยายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันว่าให้เพลอตัวจะเฉยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ จำจะดำจำว้าวเนื้อบัดนาวยังโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนอ อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม มา
เอาบัตรนั้นบัตรนายฟันเนื้อคู่
อาบน้ำจ้าเดี๋ยวกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอนูเอชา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 เชชาไม่ได้แล้ว เสียงมาเสียงมา
เชอะเชอะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันว่างไม่รู้ตัวจะเฉยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ ว่าไง แต่ดังแจ่มว้าวเนื้อบัดนาวนั้นโดนใจ เย่เย่เย่ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วนอ อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
เอามา
โอ้สุดยอดสุดยอด เก่งมากเก่งมาก
โอ้โห ปิดกันหน้าดูครับแบบนี้ Don't stop นะครับ
อ้าวอ้าว ก็วันนี้ก็สนุกกันมามากแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ อายิ่งยงนะครับ และรีสอร์ทสวนเสด็จยาดนะครับอาขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
ยากนะครับ
เสียงด้วย ดีมาก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ยื่นกระเป๋าตังค์จะให้พี่เอาตังค์ให้เหรอครับ อ่า สนุกไหม สนุกก็ต้องรักพวกเรานานๆ จะได้เจอกันบ่อยๆ
ใช่
ถูกต้องเลยครับ
แล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสพวกเราจะกลับมาหานะครั
เย้
บ
เอาเป็นว่าวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สนุกมากครับ ยังไงเจอกันคราวหน้านะครับ กลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครั
แล้วเจอกันขอบคุณมากครับ
บขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับดีๆนะครับ
น่ารักทุกคนเลย
เอาขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายสักรอบหนึงค่ะ
เย้
โอ้
เดอะสตาร์ครับทั้งแปด